ก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆเนาะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาเพื่อทำให้สิ่งที่เราตั้งใจไว้สำเร็จ นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านของที่บ้านรวมถึงครอบครัวที่เราดูแลกันอยู่ตรงนี้ด้วย ก็ขอให้ทุกอย่างสมบูรณ์และเชื่อว่าแม็กทำได้นะคะ ก็ขอให้ ฟ้าประทานพร ให้แม็กได้พบกับสิ่งที่ดีแล้วก็สมหวังครับผม
ตัวเต่า
สำหรับเรื่องของการร้องเพลง
อาปาก
เป็นคนที่เสียงดีมากๆเลย
งั้นสวัสดีก่อนค่ะ
บอกเลยเป็นคนที่มีเสียงดีมากๆเพียงแต่ว่าอาจจะเรื่องของการฝึกซ้อมเพื่อในรายละเอียดนั้นยังไม่สมบูรณ์มาก
มาสวัสดีก่อนนะคะ
แต่ถามว่า เป็นยังไง ฟังแล้วเพลิน ถ้าหากว่าเราได้ฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆไม่ธรรมดานะแม่ เพราะเรามีเสียงเป็นอาวุธ คนเรามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้ว การของการร้องเนี่ย
สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนค่ะ
มันจึงมีขั้นแรกๆเนี่ยเห็นเลยว่า
สวัสดีกันเอาวางไว้ก่อน
มันมีลูกเอื้อนแต่ว่าด้วยความแข็งแรง
สวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ของการปล่อยและความมั่นใจมีส่วนเหมือนกันนะลูกนะ
วันนี้หนูได้ รถจักรยานใหม่แล้วคันแรกของหนูเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้น้องอาจจะผ่าน วันที่มีลูกจบใช่ไหมตอนที่จบอะ
แต่ตัวเต่า
ค่
เราเห็น
หนูยิ้มได้
ะค่ะค่ะ
เฮ้ยเขาไม่มั่นใจแต่เขาสมาธิดีนะ
ค่ะโอ้
เขาก็ยังตามดนตรีจบจนได้
อืม
แล้วก็คือเสียงน่าฟังอะลูก หน่วยก้านเขาก็แบบเป็นนักร้องแล้วเขาจะพอ
อืม
วิ
เลี้ยงครอบครัวได้เลยนะลูก
บ้าบัด
ดูจากการร้องเพลงนะพี่ลิงเขาไม่ได้น่าเกลียดเลยอะเป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงใช่ไหมลูก ดีเลยต้องบอกว่าดีเลย ดิบๆหน่วยวัดเลยอะออกมาแบบเราเฮ้ยเราคิดว่าครั้งแรกในการร้องเพลงเฮ้ยมันจะพลาดป่ะมันจะแฉลบป่ะมันจำเนื้อได้ไหมถ้าเป็นเรานะเราต้องตื่นเต้นให้ได้อย่างนี้
ทำอ่ะ
อันนี้ที่มีแบบ
เอ๋ยยังไม่ดี
น้อยมากๆอะไม่น่าเชื่อว่าเป็นครั้งแรกในการร้อง
ขี่ก่อนเลย
ในการ
โอ้ยังไม่ได้แกะกล่องเลยขี่แล้ว
ไม่ได้หลอกครับ
หรอ
ก็
จะบ้าไป
คือที่จริงก็กลัวๆอยู่ครับแต่ว่าก็พยายาม
อืม
มันจะบ้าไป
ฝึกให้มันเต็มที่ครับ
เออ
ให้มันเป็น
ค่ะ
ให้นิ่งที่สุดนะครับ
เอออยากเข้ารอบไหม
ก็อยากนะครับเพราะว่ามันคือถ้ามันเข้ารอบแล้วได้เงิน <laughs> ก็อยากเข้าครับ
ไปความได้เหมือนจะบ้าไปเด็ก
ค่ะ พิธีกรค่ะพี่ลำยงของคุณค่ะ
เย้ อยากดู เย้จับตามือได้จับตามือ เอาก่อนเอาไว้เข้าไป จับตามือ ไว้หมดแต่บ้าน จับตามือ
แล้ววันนี้หนูก็ทำได้จริงๆ
ได้จ้า
โอ้ตะกร้าตะกร้าเอาขึ้นใหญ่แต่ตะกร้า
ไม่ไง
มันใหญ่
ไม่ได้
น้อยลูกแล้วอารมณ์มันก็มาถึงเราเหมือนกัน
อะไร
แต่ว่าเขาดีนะเพราะเขาก็ไป
อะไรแต่ไหนนี่อะไร
กินนั่งดู
จับ
เลยจุดนั้นมาแล้วอาจจะเป็นเพราะเราไม่มีอะไรกดดันกับการนำเสนอในแต่ละวันตอนนี้นะนี่แหละนะคะทำแบบนี้ทำมันไปเรื่อยๆด้วยความเป็นธรรมชาติด้วยความที่มัน ไม่ฝืนมันออกมาไม่แค่มันออกมา
อะไรจมูกจมูกไม่เอาจมูกจมูก
ไปบอกเขาพ่อ
อะไร
ไม่กินยาที่ยาตู้เย็นด้วยเลย
ใจจ๋านี่อะไร
หนึ่งคนจะต้องกลับบ้านจะเป็นใครวันนี้
ลง
ลูกกตัญญูสองคน
จับจมูกจมูกมา
อันนี้จะเป็นของใครนะครับใครจะได้คะแนนแรกครับ นัดครับ1-0นะครับนัดครับคะแนนที่สองนี้นะครับผมจะขอจับพี่ไอนะครับถ้าพี่ไอให้นัดจะเป็นชั้นสองอีก
ไม่ได้จมูกเจ็บแม่ไม่จมูก
ถ้าพร้อมแล้ว
ไม่ได้จมูก
วันนี้คนดีหนึ่งคนต้องกลับบ้านไปแม็กต้องการหนึ่งคะแนนนี้มากที่สุดครับไม่เช่นนั้นกลับบ้านครับนัดเดียว
จับจมูกดิจมูก
2-0ครับนัด
จำจับ
ต่ออีกหนึ่งสมัยครับพี่ครับคะแนนครับ นัดครับ วันนี้ความฝันของแม็กไม่จำเป็นต้องหยุดลงสู้ต่อได้นะแม็กก็สู้ต่อไปนะครับยังมีเวทีนี่ไม่ค่อยได้ประกวดอะไรที่ไหนนะไปฝึกฝีมือนะเหมือนที่คณะกรรมการบอกแล้วเราก็สู้ต่อไปเผลอๆนะไม่ต้องมาประกวดเลยนะบางคนนะมันดังจากข้างนอกนะเผลอๆรายการวันดีคืนดีเราอาจจะเชิญแม็กมาเป็นวันหนึ่งเขาไปเป็นศิลปินข้างนอกอาจจะมาเป็นนักร้องข้างนอกก็ได้
เข้าไปเก็บผักเลยเนี่ย
รับ5,000 บาทกลับบ้าน วันนี้นะจะต้องได้ยินเพลงนะเพลงที่อยากได้ยินนะเอามาปีหรือเปล่าเอามาร้องโชว์กันหรือเปล่า
แน่นอน
อยากฟังชื่อเต็มๆเพลงมา
ชื่อเพลงนี้ชื่อเพลงเด็กน้อยใจดีค่ะ
เด็กน้อยใจดีผมก็ไม่เคยจำได้ผม
แต่หน่อยนี่อะไร มันแบบใหญ่
ชื่อเพลงว่าเด็กน้อยใจดี
จับตาม ใจหน่อยทำอะไร ใจหน่อยทำอะไร
ทำหลังหนู
พ่อพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บเดี๋ยว พรุ่งนี้
น้ำไปอ่ะมา อาจารย์หน่อยเอามาจับตำจมูก
เอ้าถ้าดูไม่ปั่นนี่ ให้พี่คิวปั่นเลย
ไม่ จมูกดิจมูก
พรุ่งนี้นิดเดียวสินะไม่ตัวไม่อีกบ้าง
ยายจ๋าไม่เอาจับจำจมูก
ไปไปไปปั่นไปเร็วๆปั่นไป นะปั่นมาหาตาเร็ว
แต่ว่าที่ไม่ได้แต่หมูไม่ที่ไม่ได้
ถอยมาค่ะถอย